สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้ Official ครับเฮ้ยคุณยายลำเพลิน คุณยายลำเพลินจะขึ้นเวทีกับ
เออ
ยายไรเหรอคะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย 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 เอ็ดเอ็ด
เอาเพลงสุดท้ายเลย
คุณยายลำเพลิน ไหนไหนมาเต้นให้ลุงดูหน่อย เต้นให้ลุงดูหน่อย เอ็ดเอ็ดไปเลย เร็วๆหายยายไรเร็ว ยายไรยายไรเอาแม่งยังอ่ะพ่อลุงแม่งยังอ่ะ
ฮะ
พอลุงเปลี่ยนไปยังวะ
อีโลงอีหามึงเอ้ยเป็นไปน้ำเขาเนาะไปลองอีกเพลงหนึ่งบอก
เขาจะขึ้นไปน้ำลูกกันมาเนี่ย
คือเตยล่าแหม
โอ้ขึ้นเตยล่ะ
นัดกับอุ้งอิงไว้แล้ว เพราะว่าเงินในตะกร้าอุ้งอิงก็จะเป็นของพ่อเหมือน
เงินในตะกร้า เดี๋ยวพี่มอสขึ้นน้ำก็ได้เขาสิวางเงินในตะกร้าเป็นของยายไรเดี๋ยวพี่มอสไปถือให้
เลิศไปไปไป
ไปลูกไปมันมา
ไม่เอาจ้าอุ้งอิงไม่เอาให้ยายอะไรหมดเลยจ้า
<laughs>
รายการให้ยายไล่
เออเป่าเขาแต่เจ้าของ
มาเร็วหวัดดีลูก อีกเอ้ยให้ย่า
มันเยอะนะ ท้องไม่มีลูก เสียนนท์นี่ก็ท้องหลายเดือน บอกแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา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 
ไม่สะเดือดรักแล้วก็อีกเพลงหนึ่งแบบปกติ
เอาท่านบ่ล่ะบัดนี้เอาแบบไหนวะ
ทานเด้
ไปแล้วครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าต่อครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ รอบนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปติดตามคลิปด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ วันนี้ถึงเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทย ไม่ตะวันออกมา การพอจน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอย น้องยังคอยทนได้ คอยมีกำลังใจให้อยู่เสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพำรำพัน คอยแต่คืนตะวันอ้ายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาสิได้บินคืนกับดาว สัญญาสิได้บินคืนกับดาว พี่สาวต่างดาวอย่าลืมน้องผู้อยู่ละ น้องยังตั้งใจรอคุยของอ้ายผู้ไปคุยของต่างแดนสิถึงบ้าน นานเท่าไรก็จะรอ จะรอไม่มีเปลี่ยนแปลง รอวันอ้ายกลับ อ้ายกลับมาหาคำแพง เสื้อสีแดงอ้ายซื้อฝากตะวันจากไป กำไลทองงามอ้ายฝากมารักถึงพวง รวยแล้วยังกลัวจะซื้อเลทแหวนเพชรให้ใส่ น้องไม่เคยว่า ขอให้เห็นหน้าดีใจ จะจนจะรวยแค่ไหน อยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงิน อ้ายคงลำบาก ลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปกลับมาว่ากันละกัน ตะวันออกกลาง แสนห่างทางที่จะเดิน ต้องนั่งเครื่องบินมานอนมันยากแต่การจะเห็นหน้ากันลำยากแต่การจะเห็นหน้ากัน วันขึ้นผาภาวนาสู่คำ วันขึ้นผาภาวนาสู่คำ วันพระพุทธพระธรรมคอยนำสิอ้ายผู้ไปหาต่างแดน ใจแน่นๆ ไปอยู่อย่าไปใส่ต้องรอเท่านั้น ต่างแดนสิคืนมา ต่างแดนสิคืนมา แสงตะเวนจ้า ไปกันต่อในรอบนี้เด้อจ้า ฟ้าที่บินขึ้นก่อนใครไม่สวยงาม วิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์บอกแม่น้ำโขงไม่มา สาวโขงเจียมวันนี้คนรักนาง ยืนพึ่งพาบนแขนอา มีไหมจอยมาส่งรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อย ไผว่าสิฮักแต่ภาพจังสีบ่ลงหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเด้อ ยืนคอยท่าเพียงคืนผ่านแสงพื้นมันเด่น เห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจ ยัดน้องไว้ในใบของแขน เอิ้นกันเตือนมันกันเลิกลา คนมาท่าน้ำตาย้อยหลั่ง หวังที่ลงมาส่งน้องฮักแท้ ตะวันแดงโผล่ดาวกันไป ภาพแดงสดใส บอกเลยเด้อ มีคนยืนเดียวดาย เมื่อนี้หาทายถ่ายรูป เป็นค่า ใจของอันแน่นคือสีตาผาเห็นไหมบังหน้าได้แค่นอใจใจ ความหมายคือหมอกแสงว่ามาอ่อนแองมันลาลอยทางใจหากแค่สีสาเสียมาเลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโลกจะเปลี่ยนไปมันคือของกันลาวไทยน้ำตาไหลกันยาว เจ้าพี่น้องเจ้า ลบดาวตามหัวใจถึงลบดาวตามหัวใจถึงและความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ลำพูมันหัวเจ้าเจ้าอย่าหัวเติมที่กันมีคนปากกันและให้โลกคนโง่ยืนเพียงหูเจ้าปีว่าชาใครจะดำฉันยอมดอกได้ คนแห่ บาดใจ เจ็บหลาย โยกใหญ่ใจสนุกกันในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ พิเศษพิเศษนั่งฟ้าหน้าฮานเด้อจ้า เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันโดนบ่ได้มักเล่าหน้าฮานให้ผู้คนมักใจ คือไล่สไตล์ของนางฟ้าหน้าฮานสไตล์ลิปมีลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้ายังบอกเวลาทำงานมีโปรโมชั่นในตอนที่อยู่หน้าฮานมาเจอกับเมียบ้าน คุยกันทุกที ยังไงจ้า เอาดองดองย้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออเดอร์มันหน้ามันโลต้องสมชายา ฟ้าหน้าฮานผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา เรา อ้าวอันนี้คนเสียงไปเสียงยาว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 ละลายยาวพวกผู้บ่าวหน้าหน้าละมาวนน้ำกันสังสีสันในงานในงานละใส่กันมันมีหน้าเวทียังอานางฟ้าสิพาเตินเอละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ช่วยเด้อ เอาดองดองย้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้อง ขยะ หน้าหน้าผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา เอาวันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ระวังยาวยาวห่วงผู้เบายาวละมาควันนั้นกันในงานละใส่กันวันนี้นะเวทียังหาดังฟ้าที่พาเสิร์ชแน่ละนอนพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  อีกรอบนะคะ ถ้าดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าใบหน้ามันสมชายา หน้าหน้าหน้าดูแตกต่างกันมาพยับเข้ามานางฟ้าสีพาย แม่ห้างน้อยแม่ห้างน้อย เฮ้เฮ้ เดินจังเลยที่ลองกันเดินมีคนสนใจแต่ไม่ไหวต้องว่ากังวลหัวใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยบ่พอที่ซอยที่ซอยกลางก็เลยอกหักสินอบวกกับเปิดใจโอ้ยเลยตัวเองแม่ห้างยังเฮาจึงได้แต่ฟังที่ตาตัวเองฟังเสียงทอแก่อย่าแต่บ่จริงบ่จริงอีกแต่ว่าลงพอแห้งยังหูมีเขาเป็นแม่ห้างมีบ่จริงบ่จังบ่ยังมาปังคือคำทำหันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่เงยหลายวัน โอ้นาที่ไอ้มาตาตาแค่นั้นละคิดถึงน้องแม่ห่างนั้นบ่ได้เป็นเขาที่เป็นอายเป็นสู้กับตาน้อยที่ไอ้มาจะถอยไงถ้าไปพินลายานไอ้ลงแม่ห่างให้ตัวฟังบอกอังทางนักพอเมยบอกว่าจังเลยเคยพอเคยพังตัดสินใจต้องการสิ่งใดอีหลีหนอบอกอีหนอยอมพนังอย่าทำตรงนั้นบ่เคยเล่นเนื้อชีวิตแค่เสือว่ากัน ถ้าจะส่งการการสอนหูกับกำลาที่บอกกันตอนวิธีก็นอนดอกนาอย่าฟังอย่าลืมอย่าท้อก็ขอไปเป็นผู้ซักก็ขอกับน้องนี่ลาผัวแต่น้องมีตัวผู้เดียวอันนี้ว่าห้างว่าเฮียไม่ต้องเดียวจะตากันหาแม่พวกมาเล่นมาสวยงาม โอ้นานแม่นางวันละละพาโลกมาเดินเด้อคนที่เป็นโสดมาแต่ที่คนเดียวแล้วนี้ก็มีบ้างเงินหนึ่งทางมาบอกกันหมอลำผู้ลูกว่าคันได้ออกได้ออกได้ออกออกออกคันได้ออกได้ออกได้ออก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  ไปปฏิบัติธรรมนะแถวเมืองปากามีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอแล้วผูกกับพาทางคอสึกไม่ได้ดอกสีกาแล้วผูกกับพาทางคอสึกไม่ได้ดอกสีกา โอ้พ่อต เลยน้องยังบ่เคยหาใคร อยากได้หาอายมาหลอกให้น้องล้านหา หากอายรักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายร่วมเมือง เอ้ยถึงออถึงออถึงอออออเอ้ยถึงออถึงออถึงออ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 อ เฮ้ยถึงออจะตั้งเป็นดับเบอร์ห้าก็บ่แค่นั้นเสร็จแล้วที่มาแนวกับแม่ห้างเถิดนา อยากลองอย่าลืมอย่ารอก็ขอเป็นแฟนผู้สร้างก็ขอกับน้องมีน้ำผัวน้องนี้ตัวคนเดียวอย่าสีมาหากันเนื้อมาเล่นบางเดียวก็ตากลับมาแม่พ่อควรมาเล่นกับตูทิ้งกัน โอ้นาอันแม่ห้างผัวนั่นละพานโลกมาจนเด้อคนที่เป็นโสดมาไล่ปีคนเดียวเลยก็มีบ้างนักเดินทางมาพอแฟนหมอลำผู้ลูกพออาคันได้ออได้ออได้อออออคันได้ออได้ออได้อออออ ยกย้ายสายทัวร์ไม่ต้องกันในรอบนี้นะคะเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ คันได้ออแต่ตั้งเป็นดำเบื่อห่างกับบ่แค่เสร็จแล้วที่มาเอาเอวกับแม่ห่างนะ เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือคอยร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันนะคะเด้อ FC น้องอุ๋งอิงส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะจ้าเด้อไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ